ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
สวัสดี
ค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาเล่นเกม
แมว
เก็บทองนะคะ
เรามาเล่นแข่งกับเพื่อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าปก
เราจะมาแข่งกันแบบติด
หน้าปกอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ
กัน มาเราเล่นกันเลยไหม
มาเราเล่นกันเลยไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะให้ตัวละครกันค่ะให้ตัวแมวแล้วกันค่ะแต่ไม่มีอมวยเลย ตัวเองยังไม่ได้นะคะ เพื่อนได้แล้ว นี่นะคะก็จะอย่างนี้นะโอเคค่ะ
One, two, three.
One, two, three, go. เราจะช้ากว่านิดนึง
ควรวิ่งตามควรวิ่งตาม ทุกคนมาเอาไม่ตายเอา5,000ไปเลย
ตายเอาถึง5,000ไปเลย
โอ้5,000คุณจะเอาจริงเหรอคะฉันยังไม่ถึงเลยนะ
โ
อ้ นักมือเทพนะคะ ที่ได้ถึงเกือบ9,000เลย
9,000
เกือบ
9,000แล้ว
200ก็หมื่น
เกือบหมื่นเลย
200ก็หมื่น
แต่เราอ่ะได้แค่ไม่กี่พันพันกว่าบาทเล่นไม่เก่งเขา
เพื่อนเรา
โอ้ตีหัวเลย มันแค่เน็ตกระตุกเฉยๆมันเล่นไม่ได้
ถ้าเปิดเน็ต
แต่ไม่ถึงอ่ะ
เปิด
แบบไม่ใช้เน็ตอ่ะ ก็กระตุกอยู่เดียวของมาเล่นนะคะก็จะไม่ดีค่ะถ้าใคร เอ้ยตายเลย
โอเคเพื่อนเราเล่นใหม่
เพื่อนเราเล่นใหม่
ตายแล้ว
เราให้โอกาส
ตายแล้ว
เราให้เล่นเลยเล่นเลย
ได้แล้วแบบ17อ่ะไม่ถึงอ่ะ
โอเคงั้นเราก็จะยอมตาย
โอเคงั้นเราก็จะยอมตาย
เพราะว่า
เอาไปเลยนะ
One
เอาไปเลยเอาไปเลย
One
two
หนึ่ง one two three
ไม่เป็นไรตกไม่พร้อมกันไม่เป็นไรหรอก
นี่กระตุกด้วย มันหมายถึงอ่ะขึ้น
ไม่ต้องซื้อคืนก็ได้
จริงไม่ต้องซื้อคืนก็ได้
หมายถึงอ่ะอันเนี้ยเน็ตฉันซับพอดีเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะอุตส่าห์ใช้
คุณไฟฟ้านะน้อง
ให้น้องอยู่
เล่นได้
โอ้
เล่นได้เลย
เอ้ยน้องฉันฉันนอนไม่ได้ ฮันนี่ฮันนี่แล้วนะ
เด็กนอนหลับแล้ว
เด็กนอนหลับแล้วลำบาก
ลำบาก
เราต้องไปเปย์
พวกเรา
ไปเปย์
ใช่ต่อ
ได้เงินอีก150เอาคูณ
ได้อีก150เอาคูณสองไปเลยค่ะ
150ตีตายเนาะ
ตอนนี้ก็ได้เกือบ300แล้วนะคะ
300
ด่านอะไรนะคะคุณอ่ะด่านน้ำนะคะดิฉันอ่ะดิฉันยากแล้ว
ไม่เอาหนัง
ด่านยากมากบอกเลย
ฉันอยากอันนี้อ่ะ
โอ้โชคดีค่ะลองตายนะ
<laughs>
โอ้ยคุณจะเทสจริงเหรอ
ตาที่แล้วก่อนที่จะมาเล่น
แล้วก่อนที่จะมาเล่นเกมนี้ฉันก็เล่นเกมนี้ฉันก็ชนะ
แล้วช่องเนี่ยตัดสินใจหรือยังเนี่ยชื่ออะไรจ๊ะ ก็คืองงๆเพราะว่าชื่อตัวเองเนี่ยทุเรศมาก ตั้งชื่ออะไรก็ไม่ถูกใจนะคะเพราะว่า
เราต้องเรียนไงเรา
เราต้องเรียนไงเราก็ต้อง
ไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง
มันก็ต้องใช้ชื่อนี้
เรียน มันก็ต้องใช้ชื่อนี้นะ
นั่งชื่อไม่ได้นะคะ Family หรือว่าอะไรเนี่ย
เราเอาแต่เอา ภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะทุกคน
เราเอาแต่เอาแต่ภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะทุกคน
เป็นชื่อจริง
เออ
เป็นชื่อ
ของตัวเอง
ดีแล้วล่ะ
จริงของตัวเอง
ชื่อเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าได้อยู่แต่ไม่เลือก เพราะว่าคิดว่าชื่อเนี่ยทุเรศ
ใช่มันไม่ดูเท่นะคะ
ใช่มันไม่ดูเท่นะคะ
ตอนนี้เราจะตายแล้ว
ตอนนี้เราจะตายแล้วอ่ะทุกคน
ได้โลค่ะ ฉันจะได้มี
อยากจะ
โอ้ด่านกระบองเพชรเลย
ท้าชิเซเลย
ท้าชิเซเลย
ไปด่านเลย
ฉันจะตายแล้ว
ไหนนะได้เหมือนกันไหมคะ
ตายเลย
มันไม่มีที่ให้ยิง
มันไม่มีที่ให้ยิง
โอเค
โอเค
นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนก่อนนะคะ
เพื่อนเราตายนะคะทุกคน
เพื่อนเราตายนะคะทุกคน
แป๊บนึงค่ะขอกดก่อนแล้วก็
ให้คุณชาร์จก่อนเลย
อ่ะฮะ
ของเราได้เงินน้อยมากเลยค่ะ
เพราะว่าเน็ตกระตุก <laughs> ไม่กระตุกมาก
เน็ตกระตุกนะคะ
ไม่ใช่เน็ตดี มันกระตุก
ถ่ายแล้วก็
คือโทรศัพท์มัน
โทรศัพท์มันกระตุกนะคะ
แล้วก็
คือถ้าไม่กระตุกแน่ได้เงินเยอะเลยโอ้
คะสรุปนะคะ เราชนะเพื่อนนะคะ ของเราได้เงินน้อยมากเลยค่ะ
ใช่เน็ตเพื่อนเรากระตุกไป
เพราะว่าเน็ตกระตุก
เน็ตกระตุกนะคะ
เพื่อนเราได้ 40
ไม่ใช่เน็ตแล้วเน็ตของเครื่องนั้นอ่ะ มันดี
โทรศัพท์มันกระตุกนะคะ
ไม่เลยค่ะ
คือถ้าไม่กระตุกแน่
เดี๋ยวทุกคนคะแค่นี้ก่อน
ดี
แถวนี้ไม่มี
นะคะ
ชอบ
ที่นั่นด้วย
จบแล้วนะคะ
เพื่อนเรากระตุก
นะโอเคค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ
ใจ เพื่อนเราได้ 40
อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ช่อง
คะ บ๊ายบายค่ะ
Boliong ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวทุกคนคะแค่นี้ก่อนนะคะ จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ช่อง Boliong ด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ